สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่อุทยาน เขาหินงู ที่ราชบุรีนะคะ มาที่นี่ก็หลายครั้งแล้ว อันนี้คือทางลงนะคะ วีลแชร์นี่ต้องมอดรั้วนู่นเข้ามาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวซูมให้ดู น่ะเขากั้นรั้วไว้ต้องมอดเข้ามานะคะ ต้องมอดเข้ามา นี่ นี่คือสะพาน เราเคยข้ามไปหลายครั้งแล้ว วันนี้มาก็ลูกสาวก็เลยไม่ข้าม ก็สวยอยู่นะคะ สวยเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือมีน้ำตกเพิ่มมา นี่ค่ะ มาหลายครั้งแล้ว นู่นตรงนู้นก็จะทำเป็นน้ำตก น่าจะเอาน้ำขึ้นไปแล้วก็ปล่อยลงมา ก็เลยเป็นเหมือนน้ำตก ก็ดีได้ถ่ายเทน้ำด้วย นี่นะคะ คนก็มีเรื่อยๆนะคะ มีเรื่อยๆ เมื่อกี้เราไปสองคาเฟ่ไม่ได้ถ่ายเลย ถ่ายแต่รูป นี่ นี่คือสะพานที่ข้ามไปเดินชมธรรมชาติ ฝั่งนู้น แต่เราไปมาหลายครั้งแล้วเราก็เลยไม่ไป คนลากจะลำบากมาก เราก็เลยไม่ไปค่ะ เราก็เลยอยู่ฝั่งนี้ถ่ายรูป ร้านอาหารร้านนู้นไหน ไหนเขาหินงูด้วยนะคะ เคยมากินอร่อยอยู่นะคะนะ
ตรงนี้ตรงนี้
ร้านนั้นน่ะ อร่อยอยู่
มองมองมองก้มมองหน้ากดอกหน่อยกดอกหน่อยเออเออเออ
นี่นะคะ คนมาเที่ยวเรื่อยๆ
เมื่อกี้มองกล้องหน่อย
เดี๋ยวจะเปลี่ยนกล้อง
เมื่อกี้เมื่อกี้กำลังสวยเลย
นี่
แบบถ้าเมื่อกี้มองมองกล้องด้วยมองพ่อด้วย
นี่นะคะ นู่นร้านอาหารข้างหลังนู้นอร่อย เคยมากินเมื่อครั้งก่อน มาครั้งก่อน
น้องน้องกินไม่มองกล้องอะลูก
ใช้ได้ค่ะ ไม่แพงแล้วก็อร่อยด้วย นี่
เพราะว่าไม่ไม่ได้แล้วล่ะภาพอ่ะ แล้วมองกล้องมองกล้องหน่อยนึงเงยหน้ามองกล้อง
นี่
มองกล้องนิดนึงยิ้มด้วย
นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบ นี่ ภูเขาสวยไหม
นี่นี่ไงลูก
สวยอยู่นะคะ นี่ คนก็ใช้ได้เลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดูรอบๆนะคะ นี่ ตรงนู้นมีลิงแต่ว่าเราไม่มีอาหารให้มันกิน หาซื้ออาหารแล้วไม่มี ตรงนี้มันไม่ใช่ตลาด ก็เลยไม่มีอาหาร นี่นะคะเมื่อกี้คนเดินผ่านเลยหันหนี นี่ นี่โอ้ มือเดียวหันหน่อย นี่ นี่สะพาน ข้ามน้ำสวยเหมือนเดิม ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ที่จะเก็บภาพ สวยๆมาฝาก บ๊ายบาย